คำถามที่หนึ่งนะครับหมิวครับอะไรที่เด็กๆคิดว่าเท่แล้วโตมาก็มาคิดว่าเฮ้ยไม่ได้เท่นี่หว่า
การจับกลุ่มตีกันจับกลุ่มมีเรื่องกันทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยในการที่จะแบบวัดอำนาจของตัวเองในการใช้กำลังสุดท้ายแล้วพอโตขึ้นไปก็รู้สึกว่าเอ้ยมึงคุยกันได้
คือยังไงฮะ เออ เออ
มึงไม่ต้องเปลืองแรงหรอก
<laughs> นักแสดงหรือนักร้องที่เคยตกหลุมรักตอนเด็กๆครับ
พี่ดังพันกร
เอ้ยพี่ดัง
พี่ดาวี
สมัยก่อนก็คือ RS Star Shop ต้องมีแก้วมีไดอารี่มีรูป
อ
จริงอ่ะ
แล้วก็พกไดอารี่ไว้ในกระเป๋าตลอด
า อา
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วมีวันหนึ่งมีโอกาสได้เจอ
โอ้โฮ โอ
อ่า
้
ควักไดอารี่ไปให้พี่เขาเซ็น
ไอ้ยาโอ้โฮ
อย่างฟินภาพยนตร์เรื่องโปรดครับ
รับน้องสยองขวัญสิคะ
นี่
คือจำได้เพราะว่าอินมากเพราะว่าเรากำลังเข้าปีหนึ่งพอดี
อา
อ๋อมันคือช่วงนั้น
ใช
อ๋อแล้วจังหวะเหมือ่นแบบ
พอดี
เป็นช่วงรับน้องพอดีใช
หนังเป็นเกี่ยวกับไปรับน้องอ๋อ่ อะไรที่อยากเก่งกว่านี้ครับ
เข้าสังคม
ทำไมอะ
ทำไมอะครับ
<laughs>
ทำไมอะ
เป็นคนที่ไม่ใช่ introvert นะแต่ว่าเวลาอยู่กับคนที่ไม่ค่อยสนิทไม่ค่อยคุ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะรู้สึกใช้พลังงานเยอะในการคุย
อ๋อ
ใช่
รู้สึกอย่างไรกับการทำรัฐประหารครับ
ยกนิ้วเลย
<laughs> ยกนิ้วเลย